โอเคครับสวัสดีครับชมได้ครับผมที่รายการที่เอ็กก่อนนะครับวันนี้เล่นเกมนี้กันสามพีพีกันครับมาเกมมันคล้ายๆปืนครับมา มาเล่นกันเลยดีกว่า แล้วใครเปลี่ยนอาวุธวะ ไปไหน โอ้ตังค์เข้าไปโอ้โอ้เอาไปแล้วโอ้ขอตังค์พ่อโอ้ โอ้ งั้นโอนไปต่อดีกว่ามา กูถ่ายคลิปอยู่อ่ะลืมไปขออภัยครับผม มา โอ้เก็บคิวสอง โอ้โหปืนนี้ก็ได้ นี่โอ้โหแม่นมาก มีการไปช่วยทัพโอ้โหเราได้เสียเปรียบ ทีมกูได้เสียเปรียบ แหม ทำไมเราได้เก่งรู้สึกว่ะอ๋อแบบ คนเล่นจากกากๆนี่ไง เล่นดวงดีไงเกมนี้เล่นดวงดี นี่ อย่างนี้แหละ มันคือดวงดีของพวกเราอ่ะนี่สามารถดวงดีมากเลยอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคุณคุณนะ เหมือนนั่นใครของเขาหนุ่มโผเนี่ยฮะ มึงได้สกินกูปะเนี่ยฮะ นางพยาบาลสีดำ เฮ้ยคุณคุณนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มีข้างหลังเลยจำได้ โอ้โหคุณเล่นสกินผมนี่หว่า ไอ้ห่าเอ้ยก็ว่าอยู่สกินคุ้นๆ เป็นพยาบาลด้วยนะคล้ายพยาบาลเลยสีลากสองของผมมาที่เราสร้างสกินเอง ไอ้หนึ่งอ่ะนี่หนึ่งหนึ่งก็มาเลยครับฮะ ไอ้มีคนเล่นเลยอ่ะเฮ้ยคนเล่นไปไหนอ่ะ ผู้เล่นไปไหนเนี่ย โอ้โห เฮ้ยใครยิงกูนี่ ออกมาให้ผมดิ ไปไหนวะ แม่งขี้ขลาดอ่ะ เฮ้ยชอบเล่นโกงอ่ะ นี่ฮะเอาใหม่จะเล่นหน่อยนิดนึง ก็ขออภัยด้วยครับผม ก็นะผมเล่นไว้อยู่อะ ใครเปลี่ยนเกียร์ใครเปลี่ยนอาวุธไม่รู้อะ บุกเว้ย คนขี้ขาดอะ นั่นน่ะขี้ขาดนะชอบอยู่ข้างหน้า นี่ไง ชอบโกงอ่ะ อืมอืมเดี๋ยวคราวนี้ได้ดีๆกว่านะ เฮ้ย เอออันนี้แหละ เอ้า ที่โกงเอ้าเขาไม่ใช้ปืน เกมบ้างเหรอ แหมมันใช้โกงเกมที่จะสุด เอามาใหม่ น่าจะเอาเน็ตจับหัวเน็ตโอเค มามามา เน้นเล่นให้ชนะหนึ่งสองตาก็พอ คืออาจที่สองก็ได้ไม่เป็นไรหรอกไม่ถึง โอ้แม่นมากอือ ไปไป ยิง โอ้โหระเบิดโดนด้วย โอ้โหฝาคิว มึงใช้ไฟฟ้าเหรอกูก็ใช้กัน ฮะกูก็มี เจอกำปั้นเหล็กหน่อยไหมน้องๆรู้จักกำปั้นเหล็กไหม นี่ก็ก็เนี่ยกำปั้นเหล็ก นี่แหละกำปั้นเหล็กของกูไม่โคตรแรงเกิน แม่งแรงเกินว่ะ มาไม่เจอนายสาวน้อยแล้ว ไม่เจอผู้หญิงคนนั้นแล้วกูแก้กูแก้แค้นไม่จบเลย กูล้างแค้นก่อน เจอผู้หญิงคนนั้นแล้ว เมื่อกี้ทำอะไรกับผมไว้ไม่เล่นโกงนะ เล่นอยู่ข้างบนบ่อยเหลือเกินนะจำได้อยู่ มาโดนกัน โชคทำมีเวียบนกัน นั่นนะผมแก้แค้นก่อนไอ้ผู้หญิงคนนั้นนะสีชมพูฉีกกูไป กูเจอได้นี่แก้แค้นก่อน ขอล้างแค้นก่อนมันที่ล้างแค้นก่อน นี่กูอ่านทำกูนะ นี่กูทำร้าน ผู้ญี่ปุ่น อ๋อชื่อ อ๋อประเทศญี่ปุ่นเออ ที่มันกูแค้นเนี่ยมันอยู่ข้างบนน่ะ นี่มา มึงเก๋าเหรอมึงเก๋าเหรอหือ มึงเก๋าใช่ไหมหืม มึงเก๋าเหรอหืมไอ้ผู้หญิงเหรอ กูจำได้มึงแกกูแค่แค้นอยู่ เฮ้ยกูเจอผู้หญิงมั่งเอาไม่มี แหวงเอ้ย มึงเก๋าสิมึงเก๋าเหรอ อะไรเนี่ย คนขี้ขาตาขาวอ่ะขี้ขาตาขาว เฮ้ เจอแล้วอีกข้อ สองลูกหนึ่งเลยสองลูกหนึ่ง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 โอเคกูได้เปรียบ เออตามหนึ่งคน อืมมึงใช้นี่เหรอ มึงใช้ดาบฟูบไลเหรออืม มาฟูบไลเหรอ อืมกูแค้นไม่จบเลยกูแค้นไม่จบเลย นี่นี่ผมแก้แค้นไม่จบเลย ขอครับเสียงดังหน่อยครับผม เฮ้ย อีห่าเอ้ย sniper เหรอมึงคิดมึงเล่น sniper เหรอกูก็ไม่กลัวหรอก sniper กระจอกเกิน ดูดูดูไงโหดโหด ดีขี้ขาตาขาว โอเค นั้นขอจบคลิปที่นี้ก่อนนะกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผม กดติดตามครับผมให้ผมด้วยครับ ถ้าเกิดผมชอบเล่นเกมไหนก็บอกได้ครับนะครับ บ๊ายบาย โอ้โห พี่เจมส์